สวัสดีค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 6 กันยายนนี้นะคะ เตือนพื้นที่ทางภาคตะวันออก ระยะนี้เสี่ยงภัยน้ำท่วมหลาก ในขณะที่ร่องฝนได้เลื่อนลงมาพาดผ่านพื้นที่ภาคกลางแล้วนะคะ ขอให้ระมัดระวังน้ำท่วม เพราะน้ำอาจจะเอ่อล้นตลิ่งและท่วมในจุดเปราะบางได้ค่ะ จากการพยากรณ์อากาศในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ประเทศไทยนั้นจะยังคงมีฝนตกในบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกเสี่ยงฝนสะสม ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านในพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากระยะนี้นะคะ ยังคงมีร่องมรสุมนะคะพาดผ่านพื้นที่ทางด้านของภาคอีสานนะคะ ประกอบกับระยะนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านของทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยในระยะนี้นะคะ คราวนี้มาดูนะคะ แนวโน้มของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ทางด้านของทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยพิบัติน้ำหลากที่มีโอกาสสูงสุดในช่วง 1-2 วันนี้ จังหวัดนครนายก จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ขอให้เฝ้าระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะคะ ในวันนี้พื้นที่ทางภาคเหนือค่ะ ได้แก่จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะคะ ส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานได้แก่ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางระยะนี้เฝ้าระมัดระวังที่นครสวรรค์ค่ะ ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีนะคะ ภาคตะวันออกเสี่ยงสูงที่สุดนะคะ ฝนตกหนักนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะคะ ขณะที่ภาคใต้มีเพียง 2 จังหวัดเท่านั้น ได้แก่จังหวัดระนอง และจังหวัดพังงาค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ